แต่เราชอบมากๆเลยนะน้องมานะ นี่ โอ้ยมากัดมาตลอดเลย โอ้ นี่ ว้าว นี่เอาไปกินเอาไปกิน เอ้า เวน ยังไงซะเถอะนะ
Are you ready?
ก็สวัสดีครับผมซูเปอร์กับบาฟอนเนอร์มิวสินะครับก็วันนี้เรากันในเกม Hungry Shark Evolution EP 13 นะครับ ยังไงสบายนะ โอเคกด collect เลยเยี่ยม โอเคกดกอดอีกเลยเนาะโอเค ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะว่านะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยฉลามมันเนี่ยแป๊บหนึ่ง โหฉลามตัวใหม่เนี่ยเว้ย อัปเกรดเนี่ยนะเว้ยเนาะ play โอเคนะครับ คันหัวนิดหน่อยนะโอเคโอเค นี่ นี่วูโห นี่ เดี๋ยว นี่ไงล่ะเย่ โอ้โห ตื่นแตกตูมดีนี่วะ นี่ไง แต่เราชอบมากๆเลยนะน้องมานะ นี่ โอ้ยมากัดมาตลอดเลย โอ้ นี่ ว้าว นี่เอาไปกินเอาไปกิน เอ้า เวน ยังไงซะเถอะนะ โอ้ย ก็เริ่มบ่นนะนิดหน่อย อะไรวะเนาะโอเคนะ กินตัวหลายๆอย่างนะเนาะโอ ในดูนะ กินอะไรก็ได้เนาะโอเคเพลย์อีกครั้งหนึ่ง อือฮึ นี่ไง เมื่อปุ๊บก็โดนเลย อ้าวโห อุ้ย นี่ อาหารอยู่ไหนอันนี้ ก็บอกแล้วเมื่อกี้นะ เดี๋ยว นี่ นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ไง เซฟก็เดิมนี่นะ โอ้โห นี่ นี่ไง ว้าว นี่ ว้าว กินปูเนียนเลยวะ เออ อย่างงี้สิ นี่ ไล่แต่ผีนั่นนะวะนั่นไง เว้ยอะเดี๋ยว นี่ ว้าว เอา นี่ นี่ไง นี่ วิ่งแบบพี่ตูนเนี่ยนะ ได้ level up แล้วสุดๆเลย เอาไปไหนวะ นี่ นี่ไง นี่ ว้าว นี่ เอาจะไปไหน นี่ ว้าว ถ้าหัวใจขาดดีๆเนาะ เออ นี่ไง นี่ไง เออ อย่างนี้สิเนี่ยนะ นี่วะ เออ แย่ นี่ เอา นี่ อ่ะ นี่ ยังไม่ต้องมีเหตุผลนะสิ อุ้ย โอ้ โคตรกว่าเดิมนะเว้ย นี่ นี่ไง ว้าว ไอ้เนี่ยนะ นี่ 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 เอ้า นี่ ว้าว สุดยอดเลย เย้ย โถ่เว้ย ยังไงซะเถอะเนาะ ได้เลเวลอัพมันสูงสุดแล้วนะ เออ โอเค นิดหน่อย เอาละครับ แล้วก็จบคลิปแล้วละครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ได้ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็คลิปเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เย้